คนวันนี้ดีใจไหมเจ้าคะที่อาจารย์น้องหญิงมาที่นี่ ไม่ได้ยินเลยดีใจไหมเจ้าคะ โอ้โห วันนี้ดีใจเหมือนกันเลยนะเจ้าคะที่ได้มาเจอน้องๆที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้อาจารย์มาส่งคลื่นพลังให้ให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เรียนดีเรียนเก่งแต่พื้นฐานของความเก่งก็คือการที่เราเมตตากรุณาเกื้อกูลกันแม้กระทั่งเพื่อนนะนะเพราะฉะนั้นแล้วสามเส้นทางก็คือหนึ่งศีลห้างามการที่เรารู้ตัวเองตั้งแต่กายวาจาและใจ และที่สำคัญไม่อิจฉาริษยานะแต่ความอิจฉาริษยาจะทำให้เราทุกข์เพราะฉะนั้นไม่อิจฉาริษยากันนะเจ้าคะใช่ไหมเจ้าคะ อ๋อไม่ได้ยินเลยนะเจ้าคะเพราะฉะนั้นเราต้องรักกันใช่ไหมเจ้าคะ โอ้โห โอ้ยเสียงแบบนี้ชอบมากเลยทุกคนจะเป็นคนดีใช่ไหมเจ้าคะ ทุกคนจะเรียนเก่งใช่ไหมเจ้าคะ ทุกคนจะตั้งใจ นะตั้งใจเป็นคนดีมีศีลธรรมใช่ไหมเจ้าคะ โอ้โหชื่นใจมากๆเลยและวันนี้นะ น่าจะถึงเวลาอันสมควร <laughs> เหลืออีกหกนาที